สวัสดีครับคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้ ฝุ่นระบาดหนักนะใครไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับผมปอดของเราสำคัญมากนะครับผมโอเคในวันนี้เนี่ยพี่จะพาไปทำกีตาร์นะโซกีตาร์นะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยพี่เลเวลเกิน สองพันสามร้อย แล้วนะเดี๋ยวจะพาไปทำโซกีตาร์กัน แต่ว่า ก่อนจะไปทำทุกคนต้องเตรียมวัตถุดิบไปเลยนะจะได้ไม่เสียเวลาทุกคนก็ต้องมี Dark Fragment นะครับหนึ่งชิ้นนะ drop จากบอสหนวดดำที่โลกสองนะ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ต้องมีกระดูกกระดูกก็ฟาร์ม monster ที่เกาะนี้ได้เลยเกาะเรือนี้ได้เลยที่โลกสาม แล้วก็ต้องมีอันนี้ด้วยนะครับสองร้อยห้าสิบอันเนาะ สองร้อยห้าสิบอันนี้ drop จากโลกสองนะอยู่ที่เอ่อเรือผีอ่ะเอ่อทุกตัวเลยตีได้หมดเลยสองร้อยห้าสิบอันกระดูกห้าร้อย แล้วก็อันนี้เนาะหนึ่งอัน แล้วก็เงินม่วง เงินม่วง ห้าพัน ในการ craft กีตาร์นะครับแต่ว่าอันดับแรกเนี่ยต้องรอ full moon ก่อนนะครับเดี๋ยวพี่รอประกาศ full moon ก่อนเนาะโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ประกาศ full moon แล้วเนาะนี่เนาะ The Light of Full Moon นะโอเคเดี๋ยวเราไปทำ quest กันเลยใครที่ยังไม่ได้ทำก็ทำพร้อมกันเลยนะครับผม มามามา วิ่งไปทางซ้ายนะครับคุณผู้ชม ให้เราคุยกับนี่นะคุยกับตัวนี้นะครับ สวดมนต์นะแล้วก็กดคำว่าสวดมนต์ อ่า โอเค เขาถามว่าเราต้องการเล่นเกมไหม อ่าเกมก็จะจอมืดไปอย่างนี้ โอเค อ่าสังเกตมันจะมีเทียนขึ้นมาตรงนี้นะครับเกมแรกหรือว่า quest แรกนะครับตามพี่มานะครับ ให้เราวิ่งไปซ้ายสุดนะ นี่นะครับเราต้องลาก monster นะหกตัวนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ยหกตัวพวกเนี้ยเอามาฆ่าให้ตายในพื้นที่สีแดงนะครับผม ซึ่งตอนแรกอ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นพื้นที่สีเขียวหรือสีฟ้าเนี่ยแหละ พอเราคุย quest เมื่อกี้มันก็กลายเป็นสีแดงเนาะเดี๋ยวพี่จะใช้ปืนลากมันมาแล้วกัน เดี๋ยวลากมารวมกันก่อนเพราะว่าเราต้องตีทีเดียวให้มันตายพร้อมกันอ่ะ แล้วต้องตายในพื้นที่สีแดงด้วย เดี๋ยวลากก่อน มา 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 โอเคตอนนี้เราลากมันรวมกันได้แล้วนะครับคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวพี่จะตายหนึ่งทีนะเพื่อให้มันยืนเป็นกลุ่มอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเรากลับไปใหม่ มันก็จะยืนเป็นกลุ่มนะ ทีนี้เดี๋ยวพี่จะลองใช้ saber ไม่รู้จะได้ไหม ใช้ skill Z ของ saber อย่างเดียวอ่ะ อ่าโอเคแล้วก็เดี๋ยวรอ วิ่งวนรออย่างนี้เลยนะครับ skill Z จะได้ไหมจะได้ไหมอีกสองสามครั้ง นั่นไง อ่า อ่า อีกครั้งเดียว อีกครั้งเดียว สี่ครั้งเนาะ สี่ครั้ง skill Z โอ้ มันจำแฟลชได้ด้วย โอเค อันนี้ผ่านนะครับ มันจะเป็นฟ้าผ่า อ่า แล้วมันก็จะบอกว่าเยี่ยมมาก อ่า พื้นที่มันจะกลายเป็นสีอย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นให้เรากลับไปที่เดิมนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีป้ายพวกนี้ขึ้นมานะครับ เนี่ย ป้ายพวกนี้นะครับ ตอนแรกมันไม่มีนะครับผม quest นี้ก็ง่ายๆนะครับ คุณผู้ชม เขาก็จะให้เราติ๊กป้ายนะครับ ฝั่งที่มีหลุมศพเยอะกว่ากันนะครับ โอเค เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะ สอง สี่ หก ฝั่งนี้มีหก ฝั่งนี้มีสี่ใช่ไหม ถ้ามันมีสี่เราก็ติ๊กฝั่งนี้เยอะกว่า ติ๊กไม่ได้ อ่า ต้องเอาอาวุธออกก่อน เราก็ติ๊กฝั่งนี้เยอะกว่านะครับ แล้วก็แถวนี้ล่ะ สอง สี่ หก เจ็ด สอง สี่ หก ฝั่งนี้เยอะกว่า สอง ห้า สี่ อันนี้เยอะกว่า สอง สี่ ห้า หก สอง สี่ หก เจ็ด ฝั่งนี้เยอะกว่า สอง สาม หก สอง ห้า ฝั่งนี้เยอะกว่า สอง ห้า สอง สี่ หก ฝั่งนี้เยอะกว่า อันนี้ล่ะ สอง ห้า อันนี้เยอะกว่า เห็นเห็นเลย อ่า โอเคครับ คุณผู้ชม ก็จะเกิดฟ้าผ่าเนาะ แล้วก็บอกว่ายอดเยี่ยมเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปทำ quest ที่สามกันเลยนะครับ คุณผู้ชม ตามพี่มาเลยนะครับ ต้องเข้าไปด้านหน้าปราสาทนะครับ เราก็ขึ้นมาทางนี้ นี่นะครับ ให้เราเข้าไปประตูที่มันเปิดเปิดปิดปิดอยู่ในนี่ครับ ตรงนี้ แล้วก็จะเจอ เอ็น พี ซี ที่เป็นผีนะครับ เนี่ย โกสนะครับ กดคุยกับเขานะครับ แล้วก็บอกว่า ฮัลโหล จะเกิดฟ้าผ่าแบบนี้แล้วก็จอดำไป อ้าว แล้วก็ เอ็น พี ซี ก็จะหายไปนะครับผม จากนั้นเนี่ย อย่าเพิ่งงงนะว่าหายไปไหน ตามพี่มานะ ให้เราออกไปด้านหน้า เราก็เดินไปทางซ้าย เก็บกล่องสักหน่อย นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ให้เราประมาณอยู่ตรงกลางๆนะครับ แล้วก็ซูมออกอย่างนี้นะครับ ให้เราจำรูปแบบไว้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย รูปแบบถ้วยนะครับ เนี่ย อันเนี้ย ถ้าอันนี้คือแนวตั้งเนาะ หูอยู่อย่างนี้คือแนวตั้ง แนวตั้ง แนวนอน แนวนอน แนวตั้ง ให้แคปภาพไว้นะครับผม ถ้าเล่นในคอมเนาะ ส่วนใครเล่นในมือถือก็อาจจะถ่ายรูปไว้ เอาเครื่องใครมาถ่ายไว้ก็ได้ โอเค จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปแก้ปริศนานี้กันต่อนะครับ ยังไม่จบนะ quest ที่สามนี้ยังไม่จบนะครับ เมื่อกี้พี่แคปภาพเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ให้เรากลับไปที่ปราสาทเหมือนเดิม ไปเข้าที่ด้านหน้าด้านหน้า อ่า เข้าด้านหน้านะครับ แล้วก็เลี้ยวขวา จะมีทางลงไปด้านล่างนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า ใกล้แล้ว ใกล้เสร็จแล้ว นี่นะครับ ให้เรามาตรงนี้ ให้เราแก้ปริศนาตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเปิดรูปภาพขึ้นมานะครับ เดี๋ยวพี่ดูก่อนรูปภาพเมื่อกี้ อ่า รูปภาพพี่ พี่เปิดรูปภาพขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ อันแรกมันก็จะเป็นถ้วยแนวตั้ง ก็ตั้งไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้มันไม่มีเราก็คลิก คลิกให้มันหายไปนะครับ คลิกสองครั้งมันก็จะหายไป อันนี้แนวตั้งถูกต้อง อันนี้เป็นแนวนอน อ่า คลิกหนึ่งที อันนี้ไม่มี แล้วก็อันนี้ไม่มี อันนี้แนวนอน อันนี้ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี อ่า อีกอันหนึ่งแนวตั้ง มันก็จะครบ อ่า มันก็จะฟ้าผ่าแล้วก็บอกว่ายอดเยี่ยมนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชม quest ที่สี่ quest สุดท้ายแล้วนะครับ quest นี้เนี่ยก็คือเขาจะให้เรากดสีตรงนี้นะครับ กดสีตรงนี้ให้ตรงกับสีท่อด้านบนนะครับ อ่า สีท่อด้านบนเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม จุดแรกก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เนี่ย ตรงกับท่อสีน้ำเงินนะครับ พี่ก็จะกดเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้ก็ สีดำเนาะ สีดำ สีดำนะครับ ก็ไม่ต้องกดนะครับ ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้จะเป็นสีแดงนะครับ กดเป็นสีแดง ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้สีดำไม่ต้องกดนะครับ ตรงนี้สีเขียว ตรงนี้สีดำนะครับ อ่า สีดำ ตรงนี้น้ำเงินนะครับ อ่า ทุกคนดูสีนะ น้ำเงิน ดำ แดง ดำ เขียว ดำ น้ำเงิน แล้วก็อันนี้ มีไหม ตรงนี้เป็นสีแดงนะ แล้วก็อีกสองอันก็จะเป็นดำๆเนาะเนี่ย ดำๆ แดง ดำๆนะครับ ก็อันนี้กดเป็นสีแดง โอเค ก็จะเป็นจอมืดแล้วก็มีเสียงฟ้าผ่า แล้วก็จะขึ้นว่า congratulation นะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับผม นี่นะครับ จุดขายอยู่ตรงนี้เลย จุด craft นะ จุด craft กีตาร์นะครับ ตอนแรกมันไม่มีนะตรงเนี้ย วงกลมตรงเนี้ย เอ็น พี ซี ตรงเนี้ย ก็ให้เรากดคุยนะครับผม เขาก็จะถามว่าเราต้องการ craft โซกีตาร์หรือเปล่า ก็ต้องมี ห้าร้อย bone เนาะ สองร้อยห้าสิบ Echo Spam ใช่ไหม มันอ่านว่าอะไรเนี่ย แล้วก็หนึ่ง Dark Fragment เงินม่วง ห้าพัน ตามต้นคลิปที่พี่แจ้งไปแล้วเนาะ พี่มีหมดแล้วนะ พี่จะกด craft เลย โอเค คุณผู้ชมตอนนี้พี่ก็ได้รับมาแล้วนะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ทำไมมาอยู่ด้านล่างวะมาอยู่ตรงเนี้ย อ๋อ มันเป็นพลังปืนเหรอ ต้องอัพปืนเหรอเนี่ย พี่ก็คิดว่าเป็นพลังดาบ เป็นพลังปืนเฉยเลย อ่า นี่ skill ธรรมดา คือเสียงโคตรดังเลยนะครับเนี่ย ใครที่มีแล้วก็น่าจะรู้กันอยู่เนาะ โอเคครับคุณผู้ชม พี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใครทำตามพี่ก็คงได้แน่นอนแหละครับผม เพราะว่า quest มันไม่ได้ยากเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ